สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องนางสะใภ้อิงแลนด์ค่ะ วันนี้ก็จะพาทุกคนมาทำเมนูแกงปลากรดน้ำจืดใส่สับปะรดค่ะ เรามาดูวัตถุดิบที่เราจะต้องใช้แกงในวันนี้เลยค่ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นปลากดของเรานั่นเองค่ะ สับปะรด ส่วนเครื่องแกงของเราก็จะมีข่าตะไคร้ หอมกระเทียม ใบมะกรูดค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะนำปลามาล้างทำความสะอาดก่อนค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะนำสับปะรดนะคะ มาหั่นเป็นชิ้นๆพอดีคำค่ะ มาค่ะ เราจะมาเริ่มตำพริกแกงกันเลยค่ะ ส่วนพริกแกงของเราอย่างที่บอกนะคะก็จะมีข่าตะไคร้ หัวหอมกระเทียมพริกแห้งค่ะ เราหั่นเป็นฝอยๆเพื่อที่จะตำเป็นพริกแกงนั่นเองค่ะ หลังจากที่เราได้พริกแกงแล้ว เราก็จะนำพริกแกงลงมาเคี่ยวกับน้ำก่อนนะคะ เราจะเคี่ยวไปเรื่อยๆ แล้วก็เติมน้ำไปเรื่อยๆค่ะ เมื่อน้ำแกงของเราเคี่ยวได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะนำเนื้อปลาลงไปเลยค่ะ เราไม่ต้องคนนะคะ เราใส่เนื้อปลาไปและเราก็ปิดฝาหม้อเลยค่ะ จนกว่าปลาของเราจะสุก หลังจากนั้นเราก็จะมาปรุงรสด้วยรสดีค่ะ สองช้อนโต๊ะค่ะ ชูรสค่ะ คนเล็กน้อยค่ะ เราก็จะใส่สับปะรดลงไปเลยค่ะ ปิดฝาทิ้งไว้ค่ะ เมื่อปลาของเราสุกได้ที่แล้ว และก็สับปะรดสุกแล้ว เราก็จะเพิ่มความหอมด้วยใบมะกรูดค่ะ โรยลงไปเลยค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นแล้วค่ะ แกงปลากดใส่สับปะรดค่ะ พร้อมที่จะเสิร์ฟแล้วค่ะ